ที่สนามแข่งรถเปิดใหม่ใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดังประจำจังหวัดนครปฐม เหล่ากองเชียร์ต่างส่งเสียงโห่เกรียวกราวเมื่อคู่แข่งบิ๊กไบค์เจ้าประจำสองคนอย่างทูและวิลานต่างสวมหมวกกันน็อกแล้วคร่อมบิ๊กไบค์ประจำตัวเพื่อเตรียมแข่งรถรอบใหม่
ฮู้ฮู้น้องแมวเหมียว เอาชนะไอ้ทูบให้ได้นะรอบนี้
พี่ทูบค่ะเอาชนะใหญ่วิลาให้ได้นะคะอ้าย
น้องกีกี้ speed เพื่อแม่หน่อยนะลูก ถ้าชนะเดี๋ยวแม่พาไปแต่งรถยกเครื่องใหม่ทั้งคันเลย แม่อยากเห็นคนแถวนี้ประกวดนายสงกรานต์บ้าง
น้องคำแพงของพ่อทำแต้มให้พ่ออีกทีนึงนะ พ่ออยากเห็นคนแถวนี้แต่งชุดไทยนางสงกรานต์ประกวดอีก
ทั้งวิลานกับทูต่างก็บิดความเร็วเต็มพิกัดแข่งกันเข้าเส้นชัยกันแบบไม่มีใครยอมใคร แต่แล้วเมื่อรถบิ๊กไบค์ของทั้งสองกำลังทะยานเข้าสู่เส้นชัยรอบสุดท้ายนั่นเองจู่ๆวิลานก็รู้สึกหนักอึ้งที่ด้านหลังเหมือนมีใครมานั่งซ้อนท้ายเธออยู่กลิ่นอายที่คุ้นเคยทำให้วิลานรู้ได้ทันทีว่าเป็นกลิ่นของวิญญาณแบบไหน แต่ที่ทำให้วิลานตกใจยิ่งกว่าก็คือวิญญาณของผีนางตะเคียนที่ซ้อนท้ายบิ๊กไบค์ของทูบอยู่ เธอตกใจมากรีบบิดสุดแรงเกิดเพื่อตามประกบทูบให้ทันก่อนจะท่องอาคมปัดเป่าวิญญาณนางตะเคียนสองคนที่ซ้อนท้ายบิ๊กไบค์เธอกับทูบอยู่ จนผีนางตะเคียนทั้งสองหลอนลุ่มจากอาคมจนทนไม่ได้แล้วหายไปต่อหน้าต่อตา
พวกเธอมาจากไหนฉันไม่รู้ แต่อย่ามายุ่งกับเขา ออกไป
แม่จ๋าระวัง
แต่วิลานเองก็โล่งใจได้ไม่นานเพราะเมื่อเธอปัดเป่าขับไล่วิญญาณของผีต้นตะเคียนทั้งสองออกไปเธอกลับเสียหลักจนบิ๊กไบค์ทั้งคันล้มไปกองอยู่ข้างทางท่ามกลางความตกใจของทุกคนที่ยืนมองรวมถึงทูที่ทิ้งรถของตัวเองรีบวิ่งมาดูอาการของวิลาน
วีรา วีรา
ร่างของวิลานกระเด็นมานอนหอบหายใจลอยลินอยู่ใกล้กับต้นตะเคียนคู่ต้นใหญ่ใกล้สนามแข่ง โชคดีที่วิลานใส่หมวกกันน็อกหนาพอสมควรจึงเพียงแค่มึนงงเท่านั้น แต่ก่อนที่จะสลบเธอก็เงยหน้าเห็นวิญญาณนางตะเคียนทั้งสองซึ่งเธอจำได้ว่าเพิ่งปัดเป่าขับไล่ไปกำลังซุบซิบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเธอ
ฮะ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะ โทษฐานที่แกปล่อยนางคุณนายปราณีลอยนวล
แก ฉันว่าเราทำเกินไปว่ะ หยุดเหอะ
ก็ถ้าเมื่อเดือนก่อนยายนี่ไม่มาขวางทางข้างคุณนายปราณี เราก็คงไม่ต้องลงมือเอง
โอ๊ย ปวดหัวชะมัดเลยอ่ะให้ตายเหอะ
เธอฟื้นแล้วเหรอ แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ ยังจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย
จะบ้าเหรอ ฉันแค่มึนหัว แต่ไม่ได้ความจำเสื่อมนะยะ
เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะ เป็นห่วงเธอแทบแย่นะรู้ไหม
วิลานสลบไปอยู่เป็นเวลานานเมื่อรู้สึกอีกทีก็ตื่นขึ้นมาในห้องพักฟื้นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งโดยมีร่างคุ้นตาของทูนั่งเฝ้าเธออยู่ไม่ห่าง สิ่งที่ทูพูดกับวิลานพร้อมกับส่งสายตาที่ห่วงใยชัดเจนทำให้วิลานแอบหน้าแดงแต่ก็แสดงอาการกลบเกลื่อนด้วยการไล่ให้อีกฝ่าย
กลับได้แล้วย่ะ ฉันไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวแม่นายก็โทรมาตามอีกหรอก
รู้แล้วล่ะนะ งั้นฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยว ขอบใจนะ ที่อยู่เฝ้าฉัน
อืม ไม่เป็นไร อยากได้อะไรก็โทรมาก็แล้วกัน
เมื่อทูบยอมกลับไปแล้ววิลานที่อดเคลือบแคลงเรื่องของวิญญาณนางตะเคียนทั้งสองไม่ได้ก็แอบหนีออกจากโรงพยาบาลในยามวิกาลเพื่อกลับไปยังสนามแข่งรถแห่งนั้นอีกครั้งก่อนที่จะนั่งบริกรรมคาถาผ่านเขี้ยวเสือไฟประจำกายเพื่อระลึกถึงบทเวทอ่านอดีต
หนูโยก ดูต้นทางให้แม่ด้วยนะลูก อย่าให้ใครมารบกวนสมาธิแม่
รับทราบจ้ะแม่จ๋า
อดีตของที่นี่ก่อนที่จะถูกสร้างเป็นสนามแข่งรถเคยเป็นป่าดงตะเคียนร้างขนาดกว้างใหญ่ มีกลุ่มเด็กแว้นนัดหมายกันนัดซิ่งรถเป็นประจำจนเมื่อเวลาต่อมาก็มีคนกว้านซื้อที่ดินตรงนี้ไปซึ่งก็คือคุณนายปราณี กลุ่มเด็กแว้นไม่พอใจเพราะที่ตรงนี้เป็นที่ประจำในการนัดหมายแถมยังถูกคนงานก่อสร้างไล่เหมือนหมูเหมือนหมา
ที่ตรงนี้นะนะคุณนายปราณีเป็นคนซื้อแล้ว พวกแกห้ามซิ่งมาแถวนี้อีก
อ้าว นี่ฉันก็นึกว่าแกไล่ไอ้พวกเด็กแว้นกับสก๊อยพวกนี้ไปหมดแล้วนะ ทำไมถึงยังโผล่หัวมาได้อีกล่ะเนี่ยฮะ
ขอโทษด้วยนะครับคุณนาย ผมไล่ไปหลายครั้งแล้วล่ะครับ แต่นางสองคนนี้เนี่ย มันไม่ยอมไปสักทีหนึ่งอะ
ได้ยังไงอะคุณนาย ที่นี่มันที่ประจำของพวกเรานะ อยู่ๆจะมาไล่พวกเราแบบนี้ไม่ได้
ใช่ ยังไงพวกเราก็ไม่ยอม
วิลานยังเห็นภาพของสองนางตะเคียนนั่นคือออนกับทิพย์ที่ตอนมีชีวิตเคยเป็นสาวสก๊อยหัวโจกและยังเป็นแกนนำในการต่อต้านเรื่องที่คุณนายปราณีใช้เงินจงใจกว้านซื้อที่ดินที่เคยเป็นที่นัดรวมตัวของกลุ่มตัวเอง
แม่จ๋าระวังหลัง
ทว่ายังไม่ทันที่วิลานจะได้เห็นภาพอดีตไปมากกว่านั้นทันใดนั้นเองเถาวัลย์สีดำมากมายก็เลื้อยออกมาจากทางต้นตะเคียนคู่ด้านหลังก่อนที่จะตวัดแขนทั้งสองของวิลานเอาไว้
เฮ้ย นี่ ปล่อยนะ ปล่อย
เป็นฝีมือของนางตะเคียนทิพย์ที่พอรู้ว่าวิลานกลับมาลนหาที่ตายถึงที่ ก็ได้ใช้พลังที่มีเสกให้ต้นตะเคียนคู่ที่ตนกับออนสิงให้มีเถาวัลย์ที่จับตัวร่างของวิลาน
หยุดเถอะทิพย์อย่าทำเขาเลย
หุบปากไปเลยออน แกลืมไปแล้วเหรอว่าแม่นี่ทำให้นางคุณนายปราณีมันรอดตายแล้วยังวกกลับมาทำชั่วกับพวกเราอีก
สาเหตุที่ทิพย์แค้นมากถึงขนาดนี้เพราะก่อนตายคุณนายสั่งฆ่าปิดปากสองสาวสกอยที่พยายามมาป่วนเปียนในที่ดินของตัวเอง และขวางไม่ให้ตัดป่าดงตะเคียนด้วยการสั่งให้ลูกน้องทำลายและจับพวกเธอมาฆ่าแขวนคอจนกลายเป็นวิญญาณแค้นสิงอยู่ที่ต้นตะเคียนคู่ของที่ดินตรงนี้ไม่ยอมไปไหน จนกระทั่งมีคนมาเสนอซื้อที่แห่งนี้ต่อจากคุณนายปราณีเพื่อมาสร้างเป็นสนามแข่งรถในเวลาต่อมา แต่แล้วขณะที่นางตะเคียนทิพย์กำลังจะยื่นมือบีบคอวิลานั่นเองวิลาก็รวบรวมสตินึกถึงบทสวดเวทสรรพสัตว์ที่เคยร่ำเรียนจากอาจารย์ที่เคารพ และเริ่มไล่เวทอาคมก่อนที่ทุกอย่างจะไม่ทันการจนดวงตาของเธอขึ้นเป็นสีดวงตาของเหล่าสรรพสัตว์ในเวลากลางคืน
นะโมพุทธายะโมคคัลลานันจะมหาเถโรเวสสรรพสัตว์จงเปลี่ยนกายข้าให้เป็นวิลาสีนิน
ทันใดนั้นเองด้วยมนต์แปลงกายในตำราเวทสรรพสัตว์ที่เธอเคยทำพิธีผูกวิญญาณกับแมวดำเอาไว้ตั้งแต่เด็ก ร่างของเธอจึงเปลี่ยนสภาพเป็นแมวดำที่เคยผูกวิญญาณเอาไว้แล้วดิ้นหนีจากเถาวัลย์ตะเคียนได้อย่างหวุดหวิด ก่อนจะวิ่งหาทางหนีทีไล่เถาวัลย์สีดำที่ยังคงตามร่างแมวของเธออย่างไม่ลดละ ร่างแมวดำของวิลานกระโดดขึ้นไปบนโครงตึกสูงที่กำลังก่อสร้างอยู่ที่บริเวณนั้นก่อนจะคืนร่างเดิมเป็นคนตามเดิมและพยายามสื่อสารกับสองนางตะเคียนให้รู้เรื่อง
พวกเธอใจเย็นๆก่อน เรื่องที่ฉันห้ามคุณฤดีฆ่าคุณนายปราณีฉันอธิบายได้
หุบปากเดี๋ยวฉันจะจัดการแกก่อนแล้วค่อยสิงร่างแกไปฆ่านางคุณนายปราณี <laughs>
เฮ้ย ถ้าพูดด้วยดีๆไม่เข้าใจ ก็ต้องใช้กำลังกันแล้วล่ะนะ
วิญญาณของผีทิพย์ต่อต้านวิลานจึงปลุกเสกบ่วงงูกินหางและโยนออกไปหมายจะให้มัดร่างของนางตะเคียนทิพย์ แต่ร่างของนางตะเคียนทิพย์กลับหลบหลีกบ่วงงูนั้นได้ไหวว่อง แถมยังใช้พลังทำให้เถาวัลย์ต้นตะเคียนเพิ่มจำนวนจนบ่วงงูกินหางเตลิดหายไปเมื่อจับตัวเป้าหมายไม่ได้
ฮะ ช่วยเหลือคนชั่วให้รอดและยังจะจัดการเก็บพวกฉันอีกยังไงวันนี้แกก็ไม่รอดนางหมอผี
แม่จ๋าบ่วงงูกินหางเลื้อยเตลิดไปแล้วอ่ะเอายังไงดี
เอาอย่างนี้แล้วกันหนูหยกหนูมาช่วยแม่หน่อย
วิลาได้ให้หนูหยกจับตัวนกแสกตัวหนึ่งที่บังเอิญบินผ่านมาเอาไว้ เธอจะไล่อาคมเวทสรรพสัตว์ให้มันเชื่อฟังก่อนที่นกแสกตัวนั้นจะส่งเสียงร้องให้พรรคพวกมาช่วยกันล้อมร่างของนางตะเคียนทั้งสองไว้
โอ๊ยปล่อยพวกเราไปเถอะกลัวแล้วกลัวแล้ว
โอ๊ย นี่แก ใช้วิธีสกปรกเหรอนางหมอผี อย่าให้สลุดออกไปได้นะ
กลุ่มนกแสกหลายสิบตัวล้อมร่างของสองนางตะเคียนไว้ชั่วขณะก่อนที่จะบินแยกย้ายกลับออกไปแต่ไม่ทันที่นางตะเคียนทิพย์จะได้เอาคืนตอบโต้ บ่วงงูกินหางที่วิลาไล่มนเรียกกลับมาก็มีกายขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมและตรงมาตวัดวิญญาณของนางตะเคียนทิพย์เอาไว้จนวิญญาณของทิพย์ทำได้เพียงดิ้นก็ยิ่งดิ้นไม่หลุด
ขอร้องล่ะปล่อยเพื่อนฉันเถอะนะ
ให้เพื่อนเธอได้สติก่อน แล้วฉันจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
แม่จ๋าหนูหยกว่าเหมือนหนูหยกได้ยินเสียงโครมครามจากอีกฟากนะจ๊ะแม่
ตอนนั้นเองโดยที่ไม่คาดคิดคุณนายปราณีที่อยากได้ที่ดินผืนนี้คืนเพราะไม่พอใจที่เจ้าของที่ดินคนปัจจุบันเอาที่ดินเก่าของเธอไปสร้างเป็นสนามแข่งรถ แถมยังเปิดธุรกิจบางอย่างที่ขัดต่อผลประโยชน์ต่อตัวเองก็ได้ให้ลูกน้องมาเตรียมราดน้ำมันเผารอบบริเวณสนาม รวมถึงตัวอาคารพาณิชย์ที่กำลังก่อสร้างก็บังเอิญมาเจอกับวิลานเข้าพอดี
นี่เธอเองเหรอ พวกแกจับตัวมันไว้
อะไรกันน่ะคราวที่แล้วแม่อุตส่าห์ช่วยป้าไว้แท้ๆทำไมเนรคุณอย่างเงี้ย
ฉันไม่สนว่าแกเป็นใคร ฉันรู้แต่ว่าถ้าแกมายุ่งกับแผนของฉัน แกต้องตาย
แต่แล้วอยู่ๆเสาหินปูนจากโครงอาคารลานจอดรถของสนามที่เพิ่งสร้างก็ร่วงหล่นจากด้านบนราวกับปริศนาลงมาทับร่างของคุณนายปราณีท่ามกลางความตกใจของวิลานและวิญญาณของนางตะเคียนทั้งสองต่อหน้าต่อตา ศพของคุณนายปราณีถูกเสาหินปูนทับอยู่ในสภาพที่เครื่องในของเสียเลือดสีแดงสดทะลักออกมาตามทางอนาถยิ่งกว่าศพของคนที่ถูกคุณนายเคยสั่งฆ่าไปหลายชีวิตเมื่อคราวอดีต วิลาได้แต่ปรงสังเวชกับภาพตรงหน้าที่แม้แต่ตัวของเธอเองยังฝืนชะตาช่วยเหลือคุณนายปราณีในหนที่สองไม่ได้อีกแล้ว ทั้งยังทำให้นางตะเคียนทิพย์กับนางตะเคียนอ่อนเริ่มเข้าใจถึงเจตนาของวิลานว่าทำไมนักสะกดวิญญาณสาวอย่างเธอถึงพยายามขัดขวางวิญญาณแค้นอย่างตะเคียนทิพย์ไม่ให้ลงมือฆ่าคนชั่วอย่างคุณนายปราณีเอง
โหยกฎแห่งกรรมไม่ต้องรอชาติหน้าจริงๆอ่ะแม่จ๋า
ใช่แล้วล่ะจ้ะลูกหยก เข้าใจหรือยังว่าทำไมคราวที่แล้วแม่ถึงไม่ปล่อยให้วิญญาณของคุณฤดีลงมือล้างแค้นคุณนายปราณีน่ะ เฮ้ย
ฉันเข้าใจสิ่งที่เธอพยายามบอกพวกเราแล้ว ขอโทษที่เคยเข้าใจผิดนะ
ขอบใจนะ ตอนนี้ฉันว่าพวกเธอพร้อมแล้วแหละ หลับตาแล้วนึกถึงที่ที่พวกเธออยากไปซะนะ
และวิลานก็หยิบเขี้ยวเสือไฟผสานกับเวทปลดปล่อยวิญญาณช่วยให้วิญญาณซึ่งก่อนที่วิญญาณตะเคียนทิพย์จะหายไปพร้อมกับตะเคียนอ่อนเพื่อนรัก วิลานก็เหมือนได้ยินเสียงของทิพย์พูดออกมาครั้งสุดท้ายว่า ขอบใจ หลายวันต่อมาหลังเสร็จสิ้นภารกิจวิลานก็ไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดในละแวกเดียวกันซึ่งเป็นวัดเดียวกับที่ปาลูกชายคนเล็กของคุณนายปราณีบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับฤดีหรือวิญญาณของนางตานีมาได้หลายเดือนแล้ว
แสดงความเสียใจด้วยนะคะหลวงพี่ เรื่องคุณนายปราณี
โยมแม่สร้างบาปกรรมเอาไว้หนา อาตมาเองก็คงจะทำได้แค่อุทิศบุญส่วนกุศลไปให้เท่านั้นแหละ แล้วแต่เวรแต่กรรม
วิลานยังเล่าให้หลวงพี่ฟังว่าเขี้ยวเสือไฟที่เธอได้รับจากอาจารย์นอกจากจะใช้ร่วมกับเวทต่างๆที่ร่ำเรียนมาแล้วมันยังใช้ในการตรวจดวงชะตาของคนได้อีกด้วยซึ่งวิลานก็เคยอ่านชะตากรรมของคุณนายปราณีก่อนจะมาปราบวิญญาณของฤดีอดีตคนรักของหลวงพี่ปาม วิลานจึงล่วงรู้ว่าต่อให้คุณนายปราณีรอดจากการถูกฤดีฝังทั้งเป็นแต่ก็จะตายจากกรรมของตัวเองในอีกไม่นานอยู่ดีเพราะแสงไฟที่เขี้ยวเสือไฟทำนายชะตากรรมของคุณนายปราณีตอนนั้นลิบหลี่ นั่นหมายถึงดวงที่ใกล้ถึงฆาตที่ถึงตอนนั้นจะไม่มีใครสามารถช่วยได้
บางทีฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะหลวงพี่ ว่าการที่สามารถเห็นดวงชะตาของคนอื่นจากเขี้ยวเสือไฟได้ มันเป็นผลดีหรือผลเสียกันแน่
แต่ว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งมันก็ช่วยให้โยมตัดสินใจมาช่วยปลดปล่อยโยมฤดีเอาไว้ได้ทัน เพราะถ้าตอนนั้นโยมฤดีเผลอลงมือฆ่าโยมแม่ไปวิญญาณแค้นก็จะไปสู่สุคติได้ยากแน่นอน
หลังจากกลับจากทำสมาธิที่วัดวิลานที่นัดกิจไว้ว่าจะกลับไปหาเรนูที่สำนักจึงจำต้องซ้อนท้ายบิ๊กไบค์ทูให้ไปส่งที่ท่ารถอย่างช่วยไม่ได้ เพราะน้องกีกี้ที่ล้มตั้งแต่วันแข่งเกิดเป็นรอยจนต้องพาเข้าร้านซ่อมบำรุงครั้งใหญ่อีกยาว
ระหว่างนี้น่ะก็ซ้อนน้องคำแพงของฉันไปก่อนก็แล้วกันนะ แล้วนี่จะกินอะไรหรือเปล่าอ่ะหิวแล้วนะเนี่ย
ก็เรื่องของนายเหอะ ส้มตำน้ำตกก็ได้ รีบกินแล้วรีบไปส่งฉันที่ท่ารถได้ละฉันนัดพี่ชายเอาไว้
โอ้ยจะกิกี้หรือว่าคำแพงก็ซิ่งน่ากลัวพอกันเลย แม่บอกให้พ่อทูบซิ่งช้าๆทีหนูอยากกลัวตกอ่ะ